หมอเจี๊ยบ ลลนาเปิดเผยเรื่องราวความรัก หนุ่มในวงการรุมจีบ คุยทีเดียว3คน รักครั้งทุกข์หนัก ขออโหสิกรรมทุกคนที่ทำเจ็บปวด หมอเจี๊ยบ ลลนา เปิดเรื่องราวความรักในรายการดัง คลับฟรายเดย์โชว์ ด้วยใจของการเป็นผู้ให้ อยากมีฟรีคลินิก และแม่ชอบนางงาม มาชวนว่าอยากขอรับบริจาค ต้องใช้ดารา ไอเดียเราจะได้เปิดกว้าง หมอเจี๊ยบไม่ยอม จนวันสุดท้ายของการสมัคร เจ้าตัวใช้คำว่า กลั้นใจก็ไปเลยเผยหลังเป็นนางงาม หนุ่มๆเข้ามาเพียบ มีคนในวงการด้วย เจี๊ยบเผยก็มีบ้าง แต่อย่าบอกเลยว่าใครสงสารเขามาชอบเจี๊ยบ ยอมรับคุยกับผู้ชายพร้อมกัน3คน หลากสไตล์ เป็นช่วงเด็กๆ สนุกกับอะไร ไม่มีสเปค เขาเข้ามาเอง มีทุกสาขาอาชีพ ชอบคนดีเราจะรู้สึกได้ เขาสุภาพบุรุษให้ความสำคัญกับเรามากเจี๊ยบชอบผู้ชายที่สังเกตในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ถ้ามีโอกาสเขาไม่ฉวยโอกาสกับเรา เป็นคนดีมาก ถ้าจะเลือกคนที่จะแต่งงานด้วย คงเป็นคนแบบนี้ ถ้าเราเจอคนที่ไม่ถูกที่ถูกเวลา มันก็ไม่ใช่ ตอนนั้นเราเป็นเด็กที่งี่เง่ามากเลย เขาเป็นผู้ชายที่ดีมากเลย แต่เข้ามาช่วงที่เราค้นหาคุยกันเป็นปีแต่ก็ไม่ได้เป็นแฟนกัน ส่วนประสบการณ์โดนทิ้งจริงๆครั้งแรกของหมอเจี๊ยบ ลลนา เจ้าตัวเผยกลายเป็นเรื่องความกลัวต่างๆ พยายามทำให้เขากลับมาให้ได้ ทั้งที่จะเป็นฝ่ายทิ้งเขาไป ตัวเองขี้งอนเอาแต่ใจตัวเอง เป็นศูนย์กลาง คิดว่ารักแต่ไม่ได้รัก ทำทุกวิธีง้อ ถึงขั้นมีธูปเทียนแพมาขอขมา ก้มลงกราบเบสิกทำแล้วถึงขั้นเชิญนักร้องชื่อดังคนหนึ่งมาร้องเพลงง้อ ใส่มาสคอต จ้างวินมากระทืบ เขาก็ไม่กลับคืนมา กินไม่ได้นอนไม่หลับ น้ำหนักลด ทุกข์ใจมากที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิต จนทำให้เราคิดได้ ขอบคุณเหตุการณ์ครั้งนั้น ถ้าไม่มีบทเรียนนั้น เราจะไม่ได้เป็นคนที่ดีขึ้น ไม่รู้จักความรักที่แท้จริง เรายังคิดว่านั่นคือรักตัวเอง แต่จริงๆเรารักคนอื่น เราเห็นแก่ตัว ทำให้เราคิดว่าจะไม่ทำให้คนอื่นอยู่ในสถานการณ์เจ็บปวดอย่างตัวเอง ที่อยู่ในสถานการณ์เจ็บปวดแบบนั้นขนาดเรากะจะไปมีคนอื่น แล้วเราโดนเขาทิ้ง เรายังเจ็บปวดขนาดนี้ แล้วเหตุการณ์ที่ผ่านมาที่เราทิ้งคนที่เขายังรักเรา โดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิด เขาจะเจ็บปวดขนาดไหน ถึงขั้นค้นหาเบอร์ทุกคนที่เคยคุยเคยกิ๊ก แล้วโทรไปขออโหสิกรรม ทุกคนก็งงว่าโทรมาทำไม เรารู้สึกเป็นกรรมทุกอย่างที่เราทำ มันสนองเรา เชื่อว่าเรื่องพวกนี้มันกรรมตามทัน ขอบคุณบทเรียนครั้งนี้ ทำเจี๊ยบเป็นคนดีรอบด้าน เราไม่ติดค้างใดๆ เวลาคนมาบอกเป็นคนดีชอบช่วยคน ลึกๆเรารู้สึกเป็นคนรักที่เลว พอเราได้บทเรียนนี้เรารู้เลยจะไม่ทำให้ใครเจ็บปวด เพราะเราอีก หรือเราจะไม่ทำให้ตัวเองให้ต้องเจ็บปวด เราจะไม่ฉาบฉวย เจอคนที่รับไม่ได้ก็ทิ้ง เพื่อเจอคนใหม่ไปเรื่อยๆ เพราะต่อให้เราหาอีกหมื่นคนพันคนก็ไม่มีใคร perfect เรายังมีข้อเสียมากมาย ต้องรักเขาให้ได้มากพอที่จะรับข้อเสียของเขา คนต่อๆมาก็เลือกให้ดีว่าเข้ากับเราได้ไหม เราเป็นคนที่ตรงพอถ้าไม่ใช่ก็จบ อย่าไปกลัว ส่วนความรักปัจจุบันกับเดีย ความรักแบบพรหมลิขิต จะเป็นอย่างไรนั้น ต้องรอติดตามชมที่ คลับฟรายเดย์โชว์ กันนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ